สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรา 3 คนนะคะ คือวันนี้ต้นสายปลายเหตุเลยคือหิวข้าว แล้วก็อยากจะนัดกันออกมากินข้าวนอกบ้านบ้าง แล้วจะบอกว่าไม่บอกก็ไม่รู้เลยมั้งว่าอยู่ร้านอะไร คืออยู่หน้าร้านเขาแล้วตอนนี้นะคะคำพูนเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ร้านอาหารอีสานที่ขึ้นห้าง เจ้าแรกของประเทศไทยเลย
ก็คือร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านอาหารอีสานที่แบบอยู่มายาวนาน เป็นอาหารอีสานแบบดั้งเดิมเลย บอกได้เลยว่าการันตีความอร่อยแน่นอน
แซ่บแน่
งั้นเราเข้าไปที่ร้านกันดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวจะสั่งเมนูเด็ดมาอวดทุกคนนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง รับรองแซ่บมากเลยค่ะ
ไปเลย
แล้วตอนนี้นะคะ อาหารมาแล้วนะคะ มีแต่เมนูเด็ดทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเมนูกันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่จานแรกเลยนะคะยำอกไก่พริกไทยดำวุ้นเส้นค่ะ ต่อด้วยลาบอกไก่นะคะ แล้วอันนี้เลยแซ่บมากตำซั่วปูปลาร้าเส้นบุก แล้วก็จานนี้นะคะตำลาวกุ้งสด ต่อด้วยแกงอ่อมหมู แล้วจานนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยตำข้าวโพด แล้วก็จานโปรดของใครหลาย ๆ คนนะคะ เสือร้องไห้ บอกเลยว่าวันนี้เราจะกินกันให้พุงกางกันไปเลยค่ะ
แล้วร้านของเขานะคะ มีเมนูทั้ง low sodium แล้วก็ไม่ low sodium นะ เป็น100เมนูเลย
แล้วจะบอกเลยนะคะว่าร้านเนี้ยเขาไม่ใส่ผงชูรส ไม่ว่าจะเป็นสายกินนะคะ หรือว่าสายสุขภาพก็คือแนะนำว่าต้องมากินเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะที่ร้านก็มีโปรโมชั่นนะคะลด 10% สำหรับเมนู low sodium ด้วยทุกคน แล้วจะบอกว่าเมนู low sodium เนี่ยเมนูเยอะมาก มีแต่อันแซ่บๆทั้งนั้นเลยจึ้งมากไม่ไหว
เขาลดถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะทุกคน
สามารถตามไปแซบกันได้ทั้ง 7 สาขาเลยนะคะ โอเคทุกคนงั้นเรา 3 คนขอตัวไปแซบกันต่อก่อนนะ เพราะมันอดใจไม่ไหวแล้วอะหิวด้วย กินก่อนนะ